ฮอร์โมนเลปตินกับความอ้วน คุณเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่า คิดถึงแต่เรื่องกินทั้งวัน หิวบ่อยๆ หากนี่คือกระเพาะของคุณ เมื่อเรารับประทานอาหาร จะมีฮอร์โมนชื่อว่าเลปติน ซึ่งผลิตจากเซลล์ไขมัน คอยส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนไฮโปทาลามัส เพื่อให้ร่างกายรู้สึกอิ่ม และเริ่มกระบวนการเผาผลาญไขมันเปลี่ยนเป็นพลังงาน ฮอร์โมนเลปตินจึงเรียกอีกอย่างได้ว่าฮอร์โมนอิ่มนั่นเองสำหรับคนที่มีเซลล์ไขมันมาก มีผลทำให้การผลิตฮอร์โมนเลปตินเกิดขึ้นมากตามไปด้วย ซึ่งแทนที่จะส่งผลดีกลับพบว่ามีภาวะดื้อฮอร์โมนเลปตินเกิดขึ้นทำให้รู้สึกหิวตลอดเวลา กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ภาวะนี้เกิดจากการรับประทานของหวาน น้ำตาล และแป้งในปริมาณที่เกินความจำเป็นของร่างกาย ระดับน้ำตาลเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ฮอร์โมนเลปตินหลั่งออกมาในปริมาณมากจนเกิดภาวะดื้อในที่สุด เพราะฉะนั้นยิ่งอ้วนก็จะยิ่งดื้อ ยิ่งดื้อก็จะยิ่งอ้วน ตัวป่วนต่อไปคือโปรตีน ซี อาร์ พี ที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อภาวะอักเสบภายในร่างกาย จะคอยรบกวนไม่ให้ฮอร์โมนเลปตินทำงานได้สะดวก ภาวะดื้อเลปตินยังส่งผลให้ร่างกายดื้อฮอร์โมนอินซูลินตามไปด้วย ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานตามมา ส่งผลให้ระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานช้าลง เกิดอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง จึงทำให้อ้วนง่ายขึ้นนั่นเอง การรักษาสมดุลของฮอร์โมนเลปตินจึงมีหลักการง่ายๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง ลดของหวาน น้ำตาล และแป้ง โดยเฉพาะแป้งขัดขาว สอง เลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงสำหรับมื้อเช้า สาม ไม่รับประทานอาหารในปริมาณที่มากจนเกินไปในแต่ละมื้อ สี่ เลือกรับประทานแต่ไขมันดี และหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว ห้า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ